สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Tree of Savior อีกแล้วนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับก็มาถึงคิวอาชีพ Shinobi นะครับ หรือนินจานั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Shield Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ สิบ โมงถึงตีสองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สายอาชีพนี้นะครับจะอยู่กลุ่มเดียวกับ Scout Rogue และก็ Assassin นะครับ เปรียบเสมือนอาชีพนินจานั่นเอง เพราะว่ารูปแบบ skill นะครับจะใช้เวทคาถานะครับเป็นธาตุไฟ สายฟ้า ธาตุน้ำประมาณนี้นะครับ อาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นมีดสั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการโจมตีปกติของ Shinobi เนี่ยจะใช้เป็นดาวกระจายแทนนะครับ ก็คือโจมตีระยะกลางไม่ถึงกับไกลนะครับ ในส่วนของ skill เนี้ยก็ยังคงเป็นระยะใกล้อยู่ดีนะครับ ความสามารถหลักของอาชีพ Shinobi นะครับ คือการโจมตีครั้งแรกเนี่ยกับศัตรูที่มีเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะติด cri แน่นอนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังสะสม stack นินจาเมื่อเราใช้ skill สามารถสะสมได้มากสุดถึง สิบ stack นะครับ ไอ้เจ้า stack นี้เนี่ยจะทำให้ Shinobi นะครับสร้างความเสียหายแรงขึ้นกับสัตว์อัญเชิญของฝ่ายศัตรูนั่นเอง skill ที่เด็ดของ Shinobi นะครับจะเป็น skill ร่างแยก เมื่อเราใช้ skill ร่างแยกนะครับ ร่างแยกเนี้ยก็จะใช้ skill ตามด้วยนะครับ แต่ว่า damage จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ รูปแบบ skill ส่วนใหญ่นะครับของ Shinobi นะครับจะเป็นด้านหน้าเนาะก็คือเวทไฟน้ำสายฟ้าประมาณนี้ เมื่อ skill rank สูงขึ้นนะครับจะเด่นไปทางด้าน damage กับ critical มากๆเลยครับ ถ้าติด cri เนี่ยก็จะได้ damage แรงขึ้นเพิ่มเติมอีกด้วย ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะครับจะเป็น Passive Skill ตั้งแต่ rank เริ่มต้นนะครับ ถ้าเราวิ่ง สาม วินาทีขึ้นไปเนี่ยเราก็จะวิ่งไวขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวจากที่ได้ลองเล่นมาช่วงต้นเกมนะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจและคิดว่าหลายคนคงชอบนะครับ เพราะว่า skill เนี่ยมันเท่แบบนินจาเลย แล้วก็เล่นเล่นไม่ยากด้วย เพราะว่า damage ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าติด cri และแน่นอนว่าการโจมตีครั้งแรกกับ monster ที่เลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ติด cri แน่นอนครับ ส่วนตัวมองว่าในด้าน solo mode นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลย และนี่ก็เป็นอาชีพที่ เจ็ด แล้วนะครับเพื่อนๆที่ผมได้รีวิวนะครับยังเหลืออีก สิบสาม อาชีพ ที่ให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบเบื้องต้นนั่นเอง ส่วนคลิปด้านแนวทางนะครับจะตามมาทีหลัง เพราะว่ามันใช้เวลาในการเล่นพอสมควรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปฝากกดติดตาม TikTok ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า